อ่ะเดี๋ยวมาห้องนี้ คุณออฟ ห้องทั้งหมดเนี่ยถูกจัดเรียงแบบนี้ตั้งแต่แรก
จ้ะ
นะไม่มีการเปลี่ยนนะ คุณรู้สึกถึงอะไรบ้าง
ของอ่ะแน่ๆเลยอ่ะ
อยู่นี่อยู่ห้องนี้มี
มี
อ่ะมีอะไรบ้าง ไม่รู้ แต่มีของ
มีอะไรบ้างคือยังไงอ่ะ
เช่น
คือมันเห็นหลายดวงวิญญาณแต่หนูไม่รู้ว่ามันเป็นของชิ้นเดียวกันไหมอะ
คุณเห็นดวงวิญญาณ
อ่า
อ่าโอเคแล้วไงต่อ เป็นดวงวิญญาณผู้หญิงผู้ชายหรือว่าเป็นแค่
ทาสีทาสาหนูว่ายังไม่ถึงตัวใหญ่อ่ะ
พลังงาน ทาสีทาสาคือเป็นพวกยิบย่อย
เออพวกเห็บหอยอ่ะ
อ่าฮะแล้วทำไมถึงเลือกอยู่ห้องนี้ทำไมไม่เลือกไปห้องผู้หญิง
ก็ฟังก์ชันมันอยู่ห้องนี้
อะไรนะ
ฟังก์ชันมันอยู่ห้องนี้
ฟังก์ชันอยู่ห้องนี้คือเสื้อผ้าของคุณพ่อ
อะไรก็แล้วแต่ไม่รู้ละที่มันโดนทำมา
มีอะไรอยู่ในนี้บ้างคุณคุณเต้เสื้อผ้าผ้าปูที่นอนนี้เหรอ
มีเสื้อผ้า ใช่ครับ
ของคุณพ่อ
ใช่ครับ
อ่าฮะ
เตียงด้วยไหมเอ้ยหมายถึงว่าฟูก
ฟูกไหมก็ไม่ใช่ครับ
ไม่ไม่
ไม่มีเฉพาะผ้าปูที่นอน
แต่แล้วก็ผ้าห่มผ้าห่ม
ผ้าห่ม ขออนุญาตนะขออนุญาตนะ
ครับได้ครับ
นี่ก็ของคุณพ่อ
ใช่ครับ
ก็ก็คือคุณแม่ก็นอนด้วย ถูกไหม
หึ คุณแม่นอนด้วยหมายความว่า
หมายถึงว่าคุณแม่ก็เคยนอนผ้าปูที่นอนนี้
อ๋อ
อ่า
เพราะว่า <laughs> เสียดายก็ว่าเป็นพ่อความคิดของแม่คือสิ่งของของพ่อ
อืม
เราก็อยากเก็บไว้เป็นที่ระลึก
ในครอบครัวใช้ได้
ซึ่งเป็นผมผมก็ไม่คิดอะไร
ไม่คิดไม่คิดและไม่กลัว
ต่อถ้าสมมติคุณพ่อคุณแม่ผมเสียผมก็ใช้ได้ไม่เป็นไร
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ก็เป็นลักษณะแบบนั้น้แต่ตอนนี้ของมันดันมีของอยู่
ไว แต่ถ้า แต่ถ้าเป็นการเสียแบบปกติเราก็จะไม่คิดอะไรไงนึกออก
อ๋อ
อ่า
ไหม
อ่า
อืม
เออแต่นี่มันไม่ได้เสียแบบปกติหรือเปล่า
คุณกำลังจะบอกว่าของที่เป็นของคุณพ่อเก่าเนี่ยคือติดบางสิ่งบางอย่างมาหมด
อืม
อาจจะไม่ทุกชิ้นหรอก
อ่าใช่ใช่ไม่ถูกคิดละ
แต่จะเป็นชิ้นที่มันติดมันจะมีอยู่ ถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย ลักษณะที่โดนดึงผ้าห่มผมไม่รู้ผืนนี้หรือเปล่านะ
ผืนนี้ครับ
ก็เปิดดีแหละ
เขาดึงยังไง
ดึงผมนอนอยู่เขาดึงลงไปเลย
จริงมาก
ครับ
อันนี้ผมถามนิดนึงผมเห็นคุณมองบริเวณ ด้านหลังช่างภาพเนี่ย
ตู้
คุณรู้สึกถึงอะไร
ก็เป็นมีหน้าคนคนหนึ่งอ่ะ
ตรงไหน
ตู้อ่ะตู้เสื้อผ้าเลยตู้เสื้อผ้าเนี่ย
ผมผมขออนุญาตนะกล้องจะไปทางไหนได้อ่ะอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่มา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 คือบริเวณนี้
ใช่ แล้วหนูก็แบบพยายามเพ่งเข้าไปก็คิดว่าเสื้อพ่อน่าอยู่ในนั้น
เป็นลักษณะ
มันก็เลยต้องการแบบแสดงตัวแสดงตนอะไรออกมาอะไรอย่างเงี้ย
คือคือตอนที่ผมตอนที่ผมเดินมาบริเวณเนี้ย ไม่ไม่ไม่ผมไม่ได้ไม่ได้เห็นหรือบ้าบออะไรนะแต่ผม
รู้สึกเสียวสันหลังวาบวาบ
รู้สึกบางอย่างบริเวณนี้
อืม
ซึ่งตรงตู้เนี่ยมันมีอะไรบางอย่าง
อืม
ถ้าสมมุติว่ามีเสื้อของคุณพ่ออยู่แล้วเมื่อกี้ที่บอกมาซึ่งบริเวณนี้คือเสื้อของคุณพ่อทั้งหมด
อืม
ถูกไหมฮะ
จะปะปนกันไหม
เชิ้ตเนี่ย เป็นของคุณพ่อ
ใช่ครับ
ถ้าเป็นไปได้ไหมที่เป็นของบางสิ่งอย่าง มันก็อยู่ในห้องอย่างนี้หมดเลย
ถูกต้อง
ผมถามหน่อยแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณบอกว่าอยู่กับเขาอ่ะทำไมป้องกันสิ่งพวกนี้ไม่ได้
ก็เขายังไม่รู้ตัวเองเลย
ว่ามีอะไรคือเขาต้องรู้ตัวเองก่อนเหรอว่าเขามีอะไร
คือเขาก็กันไปได้เยอะแล้วนะแต่ถ้าเขารู้อ่ะเขาจะเหมือนจะบูชาถูกคนน่ะนึกออกไหม เหมือนไปหาถูกหมออ่ะเหมือนเป็นโรคหัวใจแล้วไปหาหมอเบาหวานนะหมอเบาหวานช่วยได้ปะ
ผมเข้าใจแต่เมื่อคุณเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วอันนี้ผมถามคำถามแทนทุกคนนะ
เออ เขาช่วยถ้าไม่ช่วยตายไปแล้ว
ก็ช่วยได้เท่าที่ช่วย
ไม่ช่วยได้เท่าที่ช่วย
ช่วยมากเลย
ช่วยสุดๆแล้วเพราะไม่งั้นตายไปแล้ว
นั่นพวกของพวกนี้คือแรงมาก
ก็แหละ
โอ้ ตรงนี้น่าน่าจะยืนยันได้ว่าสิ่งที่เจอเนี่ยมันคือเรื่องของของแน่นอนคราวนี้ผมไปถามถึงตรงนี้เลย เราแก้ได้ไหม
ได้
จารย์เต้ช่วยได้นะ
หนูมีพี่เต้อยู่ไม่กลัวหรอก
อืม อ่ะโอเคได้ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปสรุปเรื่องนี้กันข้างล่างเนาะว่าเราจะต้องเคลียร์ยังไง วันนี้เนี่ยสิ่งที่ตั้งใจของที่บ้านเนี่ยอยากขายบ้านหลังนี้
ค่ะ
เพื่อที่จะไปจุนเจือครอบครัวกันแล้วก็ด้วยตัวบ้านจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ใหญ่เกินสำหรับที่จะให้น้องมาอยู่คนเดียว
ค่ะ
คราวนี้ทั้งหมดทั้งมวล ผมถามก่อนว่าเอาเรื่องของก่อนนะ ของที่มันเกิดขึ้นหรือการที่ถูกทำมาไม่ว่าจะใส่เสื้อผ้าหรือทำอยู่ที่บ้านหรืออย่างเงี้ยมันเคลียร์ออกได้ไหม
เคลียร์ได้ค่ะ
เคลียร์ได้
อืม
ทำไง
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ตอนท้ายแล้วกันเดี๋ยวน้ำมนต์ไปพรมอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ ซึ่ง
ก็ช่วยเบื้องต้นได้
มันจะไปได้เลย
อืมไปได้เลยแต่อาจจะยังไม่หมด
อ่าฮะ
ต้องหมั่นทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวจะมีสิ่งสิ่งหนึ่งอาจจะต้องให้ให้คนที่อยู่ประจำอย่างเนาะคุณตามเอา
ค่ะ
อ่า
พกติดตัวไว้หน่อยก็ดี
อืมฮึ อันนี้คือการการตัวเอง
ใช่ใช่
อ่าฮะแล้วเสื้อผ้าต่างๆที่มันเกิดขึ้นล่ะ
ก็นั่นแหละเดี๋ยวทำน้ำมนต์ให้แล้วก็ไปพรม
อ๋อเหรอ
แล้วก็หมั่นพรมถ้าเป็นไปได้ก็หมั่นพรมทุกวันพระสักสามวันพระสี่วันพระก็น่าจะหมด
เสื้อผ้าเก็บได้
เก็บได้
เก็บได้นะโอเคผ้าปูที่นอน
ได้
เก็บได้
ก็คือทำอะไรพรมไปเลยถ้ารู้ว่าอะไรมันน่าสงสัยอะทำไปก่อน
อือฮึในมุมของอาจารย์เต้ ต้องทำยังไงต่อ
คืออ่ะอันนี้ขยายเรื่องพรมตะกี้เห็นเขามีตัวยาคาเขามีอยู่ ยาคาไอ้ที่ปะพรมน้ำมนต์อ่ะ
อ่าอ่า
อ๋อมีเหรอ
มีอยู่เพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็จุ่มน้ำมนต์แล้วก็
ซัดเลย
พรมทุกบ้านทั้งบ้าน
อืม อืม
นะครับอันเนี้ยพรมไปส่วนพวก เอ่อพลังงานในบ้านหรือพวกสิ่งที่มองไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยที่เขาทำมาอย่างเงี้ย เวลาเราทำโบราณเขาก็บอกก็สัมมาก็สัมไปแล้วก็พูดไป
อืม
พูดไปกระถงกระถาก็ไม่ต้องอะไรตั้งจิตดีๆนึกถึงดีๆก็ใครทำมาก็ทำอย่างนั้นไปก็รับรับไป
บ้านหลังเนี้ย ถ้าจะขาย ในมุมของชัยภูมิก่อน ควรเก็บไหมหรือว่าควรขาย
คือ คือถ้าเป็นเป็นในมุมผมอ่ะ
อืม
ผมชอบนะบ้านบ้านสไตล์นี้คือเขา
เพราะบ้านไม่เสีย
บ้านไม่ได้เสียต้องบอกอย่างนี้หรือแม้แต่คนที่จะมาซื้ออ่ะคือบ้านไม่ได้เสีย
อ่า อืม อืม
แต่เพียงแต่ว่ามันบ้านมันถูกใช้งาน
อืม
คราวนี้บ้านมันถูกใช้งานปุ๊บแล้วมันมันมีช่วงหนึ่งที่คนไม่อยู่มันก็จะมีความผุพังตามการดูแล
อืม อืม
ที่มันต้องดูแลอยู่แล้วซึ่งตรงเนี้ยผมก็มองว่าถ้าโดยราคาที่คุณแม่ตั้งกับโดยพื้นที่ก่อน
ครับ อืม อืม
พื้นที่
พื้นที่ประมาณเท่าไหร่แม่
สองร้อยตารางวา
โอ้โห
ครึ่งไร่
แค่พื้นที่มันก็แบบใหญ่
เออ บ้านสองงานนะ
ค่ะค่ะงานสองงาน
เออแล้วก็ทางเข้าก็คือถึงแม้จะจะบางคนบอกอุ้ยมันเล็กไม่เลยพอคุณเลี้ยวรถเข้ามาคุณสามารถกลับรถในในในตัวบ้านได้เลย
ในบ้านได้เลยเออจริงๆผมยังชอบเลยนะ
อันเนี้ยก็สามารถที่จะเอามาปรับปรุงสักนิดหน่อยในมุมผมอะเช่นเปลี่ยนสีกระเบื้องบางคนไม่ชอบลายไม้ก็รื้อออกทาสีใหม่ติดวอลก็ก็อยู่ได้
อืม อืม
ผมก็มองว่าก็บ้านบ้านก็ดีอยู่ไม่ได้เสียหาย
อืม เพราะฉะนั้นถ้าจะขายก็ขายได้
ขายก็ขายได้
แต่ถ้าจะเก็บล่ะ
เก็บก็เก็บได้
อืม
เราก็เพียงแต่ว่าอ่ะอย่างเช่นตรงน้ำหน้าบ้านเราก็ปิดซะ
อืม
ทำใหม่ซะขยับประตู
อันนี้คือแก้ด้วยทางฮวงจุ้ย
ทางฮวงจุ้ย
ถามพี่จะอู้จะอี้จะอั้นหน่อย
ไม่ใช่เป็นงั้น
ว่าพี่เขาว่าไง
เขาบอกขายไม่ได้หรอก
เขาบอกขายไม่ได้หรอกเพราะเขาต้องการให้เก็บ
ไม่ใช่เขาไม่ต้องการให้เก็บเลย
อืม
เขาบอกว่าเดี๋ยวพอตั้งราคามาเราก็ไม่พอใจอยู่ดี
พอตั้งราคามาก็ไม่พอใจอยู่ดีคือ
เราเนี่ยทางเราเนี่ย
อ่า
ก็ไม่พอใจกับราคาอยู่ดี
ถ้าอยู่ๆแม่ขายอะไรแม่ขายอะไร
<laughs> แม่ตั้งไว้สิบเอ็ดจุดเก้า
สิบสองล้านสิบเอ็ดจุดเก้าอยู่ๆเขาต่อมา
สิบ
สิบเอาไหม
ก็ ก็ยัง
ค่าโอนคนละครึ่งอ่ะ
สมมุติเขาตั้งมาสิบเอาไหมแม่
ก็
นิดนึงอ่ะ
แม่ยังตัดสินใจไม่ได้ต้องปรึกษา
นี่ราคาไม่ได้บอกผ่านเลยนะคะ
กันก่อน
อ่า สิบสมมุตินะนี่คือสิ่งที่ที่พี่จะอู้จะอี้จะอั้นบอกมา
จ้ะ
ว่า พอเขาเสนอราคามาก็ไม่พอใจอยู่ดี
ก็ไม่เอาอ่าใช่เพราะว่าเขาไม่สู้หรอกสิบเอ็ดจุดืเก้าอ่ะ
อ ม
อ่า
อืม
อ่าอันนี้แม่ไปพิจารณาเอาเองนะเพราะว่า
จ้ะ
ผมไม่รู้ว่าจริงๆแม่ต่อเติมหรือทำอะไรไปอีกเยอะเท่าไหร่
อ่าใช่
ในการที่จะขายบ้านนี้แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าราคาแถวนี้จริงๆเขาขายกันอยู่เท่าไหร่แต่ผมบอกเลยมันน่าซื้ออ่ะ
ใช่
จริง
คราวนี้
ซื้อซื้อทำรีสอร์ทเลยอ่ะ
หรอคุณซื้อดิคุณซื้อดิ
ไม่มีตังค์
ใช่
เดี๋ยวรอหกใบ
เรื่องของเราเคลียร์แล้วเนาะ
จ้ะ
อ่าเรื่องของคุณพ่ออ่ะผมติดเรื่องคุณพ่อ
ใช่ ใช่
ยังอยู่ไหม
คุณพ่อยังไงคุณสามารถถามพี่จะอู้จะอี้จะอั้นได้ไหม
หนูก็พยายามถามอยู่ว่าต้องแก้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาบอกว่า สัตว์โลกต้องเป็นไปตามกรรม คือถึงเวลาเดี๋ยวมันก็หลุดของมันเองแหละมันรู้ตัวมันรู้ตัวมันดีว่ามันทำอะไรไว้ เขาบอกนะหนูไม่ได้เรียกพ่อมัน
เขาก็ไม่ได้อยู่ที่นี่เลยใช่ไหมครับ
เรียกว่าโดน
กักไว้
อ่ะอาจจะโดนกักไว้คือไม่ให้เห็นไม่ให้แสดงตัวไม่ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่คุณพ่อเนี่ยไปเข้าฝันทุกคนนะ
ใช่
ก็เข้าได้แต่ไปไหนไม่ได้
หรอ อุ้ยถ้าคุณพูดนี้ทุกคนเขากังวลนะ
ควรกังวล
อืม
อันนี้หนูก็พูดเลยนะว่าควรกังวลเพราะอะไรคือหนึ่งคุณพ่อโดนของนะ
อืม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 
แล้วคือมันยังไม่มันยังไม่ถูกการแก้มันยังไม่ เขาเรียกว่าอะไรนะการแก้มันยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ
อืม
เออ
เพราะฉะนั้นในเรื่องของการที่คุณพ่อจะถูกปลดล็อกจาก การทำของเนี่ยคือ มันต้องปล่อยให้เป็นตามวิบากกรรมที่เกิดขึ้น
หนูก็ถามพี่สาวกลับไปว่าเราต้องทำยังไงอ่ะคือมันต้องมีวิธีการแก้ของสิอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าไม่ต้องแก้มันรู้ตัวมันดี
อืม อืม
เขาบอกว่าอย่างนี้
ผมถามงี้เราสามารถเชื่อพี่สาวคนนี้ได้ใช่ไหม
หนูว่าก็เชื่อได้นะเขาก็บอกอะไรตรงหลายอย่างนะ
แล้วถ้าสมมุติเราไปแก้ของอะ
แก้เอาอะไรไปแก้
ไม่รู้ถ้าสมมติถ้าสมมติว่าเราแก้ได้หมายถึงว่ารู้ว่า
เออ มันอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออเออมันสามารถทำได้ไหม
มันทำได้ถ้ารู้ว่ามันอยู่ตรงไหนอะ
อืม
เรารู้ไหมมันอยู่ไหน
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีวิธีแก้ถูกไหม
ถูกต้อง
แต่วิธีแก้เนี่ยคือการต้องไปตามหาสิ่งที่เขาทำไว้เนี่ยว่าเขาทำไว้ตรงไหน
ปวดหัวเปล่าๆอืม
แล้วก็ไปเอาออกตรงนั้น แบบเนี้ยเหรอ
ใช่การแก้ของมันต้องหาของให้เจอพี่เจ
อืมอืม
ทุกอย่างบนโลกใบนี้ที่เป็นของอ่ะคือมันต้องหาของให้เจอถึงจะแก้ได้
อืม
คือมันมีทั้งหาต้นต้นทาง
อืม
คือคือมีของเช่นเอ่อไม่ว่าอย่างสร้อย
อ่า
อ่าสีผึ้ง
หอบหอบ
อืม
น้ำหอมนู่นนี่นั่นเงี้ย
ผ้าหรืออะไรก็ได้
อืม
มันก็ต้องมีสื่อกลางอย่างหนึ่งแต่ถ้าในกรณีไม่มีสื่อกลาง
อืม อืม
แล้วเจ้าตัว ล้มหายตายจากไปแล้ว
อืม
มันก็แก้ยากละ
อืม
ของอันนี้มันก็แก้ยาก
อืม
ก็ต้องไปหาตัวเนี้ยให้เจอซึ่งอันเนี้ยเราก็ไม่รู้ว่าอยู่ไหน
อืม
อืม
เออซึ่งบางทีพวกนี้เขาส่วนใหญ่มันก็ผีบังตากันทั้งนั้นอ่ะ
อืม
มันก็หาไปเถอะมันก็อยู่ตรงเนี้ยแต่มันก็หาไปเถอะ
อืม
ไม่เจอ
แต่เมื่อไหร่ถ้าสมมุติว่าหลุด วิบากกรรมนั้น เขาก็จะหลุดเองเหรอ
คือวันหนึ่งอ่ะคุณพ่อหลุดอยู่แล้วซึ่งพี่บอกมานะนี่หนูไม่รู้
อืม
คือเหมือนกับว่าเขาบอกว่าของอันเนี้ย ตอนเขาทำอ่ะตัวมันเองก็รู้แต่ก็
อืม
อืม
ยอม
อืมยอมด้วย
ก็คิดว่าเหนือของไง
อ่า
อ๋อใช่
อืมใช่เขาเขาเป็นคน
คือคุณพ่อเขามีความแบบ
ใช
มั่นใจมั่นใจ่ในตัวเองแล้วเขาไม่กลัวอะไร
ใช่ใช่
อ่าอ่าอ่า
เออตัวกูของกูล่ะ
ใช่
ใช่รู้ว่าตัวเองมี
อ่าอ่า
อืม
ของดีอยู่แล้ว
ใครคิดว่าสังคมสมัยเนี้ยมันไม่มีเรื่องพวกนี้
ไม่จริง
อันนี้แล้วแต่คุณคุณสามารถคิดได้เอางี้ละกันแต่วันหนึ่งด้วยความไม่เชื่ออะไรเลยแล้ววันหนึ่งคุณโดนขึ้นมาคุณแบบโอ้ยรู้งี้กูเชื่อดีกว่าคุณไม่ต้องเชื่อก็ได้
อ่าอ่าก็ได้
คุณเก็บไว้เป็นข้อมูลก็ได้ว่าถ้ามันมีอะไรแปลกๆมาในลักษณะแบบนี้เช่นอยู่ๆอยากจะเปลี่ยนเสื้อกูอยู่ๆอยากจะให้ฉันกินข้าว
อ่า
หรืออยู่ๆจะทำอะไรที่แบบเฮ้ย
ไปกินข้าวเซเว่นอย่างเดียวไม่กินข้าวบ้านเลยเอ๊ะเอ๊ะนะเออ
เออไอ้นี่มันมาแปลกว่ะ มันจะทำอะไรวะ เอะใจไว้หน่อยละกันเออโอเคจานเต้มีอะไรจะฝากไหม
ก็มันต้องบอกอย่างนี้มันเป็นครอบครัวเนาะ
อืม
คราวนี้เวลาปัญหามันเกิดเนี่ยมันก็กระทบกันหมดแต่คราวนี้อยากให้ทุกคนที่ที่รู้เคสเนี้ย ก็ดูกันว่า ใส่ใจคนในครอบครัวหน่อย
อืมอืม
บางทีเขาอาจจะ มีพฤติกรรมแปลกไปเปลี่ยนไป อย่าเพิ่งไปมองว่าเฮ้ยไวทอง เอออย่าเพิ่งไปมองว่าติดหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาอาจจะมีบางอย่างที่มันเข้ามาในชีวิต
อืม
และเขาก็ไม่ได้บอก พอไม่ได้บอกคราวนี้กว่าจะถึงวันที่เราดึงเขากลับมาได้มันหลุดไปแล้ว
อืม
อย่างที่บอกพอถึงวันหนึ่งพ่อไม่นอนในบ้านแล้ว
อืม
พ่อแยกตัว พอซื้อข้าวกินเองพอซื้อน้ำกินเองเริ่มระแวงคนในบ้าน
อืม
เนี่ยมันก็จะเป็นในลักษณะเนี้ยเพราะฉะนั้นในเมื่อเป็นครอบครัวก็ใส่ใจกันหน่อยแค่นั้นเองถามหลักการง่ายๆถาม
อืม อืม
ถามบ่อยๆเดี๋ยวมันก็ต้องตอบกันมั่งละวะ เป็นในลักษณะนั้น
อืม
คือเวลาเราจะทำอะไรอ่ะเราต้องพิจารณาโดยสติก่อนว่าสิ่งที่เราทำอ่ะมันดีไหมหรือว่ามันมันจะทำให้คนอื่นเดือดร้อนไหม
อืม
คือถ้าเราทำแล้วมันเดือดร้อนแค่ตัวเราเองคนเดียวอ่ะก็โอเคคุณอาจจะคิดว่ามันไม่เป็นปัญหาค่ะแต่ถ้าทำแล้วมันเดือดร้อนไปถึงคนที่บ้าน
อืม
พ่อแม่ลูกหรืออะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ที่บ้านพลอยเดือดร้อนไปกับเราด้วยอ่ะมันควรทำมันควรเสี่ยงไหม
อืม
อืมเพราะฉะนั้นใช้ชีวิตอย่างมีสติอะค่ะทุกอย่างมันก็จะเดินไปได้ง่ายกว่านี้อีกเยอะ
อืม
ค่ะ
โอเคมีอะไรสงสัยไหมครับ
มีอะไรสงสัยกันไหม
ไม่มี ไม่มีอะไร
ไม่มี
ไม่มีนะโอเคเอางี้กันถ้าใครอยากซื้อบ้านหลังนี้
อี น้องมิตรมา
ติดต่อมาที่เพจแล้วกัน
อืม
แล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะให้เบอร์โทรไป
อ่า
นะซึ่งมาดูได้ บ้านไม่ได้เสีย
ไม่ได้
บ้าน
บ้านสวย
เสียไม่ได้
ดีด้วย
บ้านสวย
เสีย
เออแล้วราคาจริงๆราคาผมเอาจริงๆนะสองร้อยตารางวาผมก็คิดว่าไม่แพง
สวยเลย แล้วขอโทษในกรุงเทพ
อืมใช่ไม่แพงอ่ะยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยครับ
ขอขอบคุณ A Amulet Dell Technology Hello Solar
เอศักดาคมไทยประกันชีวิต มังกี้เดเล็กอ้าปากค้างสตูดิโอ
และขอขอบคุณทุกคนนะฮะที่ร่วมสนับสนุนรายการ The Sixth Sense คนเห็นผีเพื่อเป็นวิทยาทานดีๆต่อไปนะฮะและสำหรับใครที่อยากจะมาเป็นสปอนเซอร์เรา
ครับ
ก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์นี้เลยบอกเลยนะว่าโปรโมทให้เต็มที่เลย
ใช่
อ่าและอีกอย่างหนึ่งนะการที่คุณเป็นสปอนเซอร์เท่ากับเหมือนคุณได้ช่วยอีกหลายๆคน
ได้ร่วมบุญ
ใช่
เหมือนที่เราได้ช่วยอยู่
ถูกต้องค่ะ
ถูกไหมฮะอย่าลืมนะฮะเราไม่ได้ตามหาผีที่น่ากลัวที่สุดแต่เราตามหาจิตใจมนุษย์ที่น่ากลัวที่สุดวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ เป็นกำลังใจให้ครับคุณแม่สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ